ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เดี๋ยวหนูจะพารถสวยมารีวิวนะคะ มาพาชมรถสวยๆนะคะ เป็นคูโบต้ารุ่น บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส ค่ะ ยี่สิบสี่ แรงม้าตัว S แบบนี้นะคะ เป็นตัวท็อปเลย คันนี้บอกได้เลยว่าไมล์เพียง เก้าสิบเจ็ด ชั่วโมงการทำงานเท่านั้นเนาะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ ปากแดงแก้มแดงเลยเนาะ สภาพเดิมทุกจุดนะคะ เดิมทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเป็นสีสันเนาะ เดิมๆมาจากบริษัทค่ะสีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ ยังส้มแป๊ะส้มจี๊ดแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์มาพร้อมโรตารี่นะคะ ตราช้างค่ะ อาร์ เอ็กซ์ แปดห้า บี ค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมด้านหลังเนาะ ระบบเครื่องการทำงานต่างๆก็คือไม่มีที่ติเลยนะคะ เพราะว่าไมล์เพียง เก้าสิบเจ็ด ชั่วโมงการทำงานเท่านั้นค่ะ อันนี้ให้ชมล้อยางกระทะล้อเนาะ ไม่ได้ผ่านการรื้อซ่อมทำเปลี่ยนแก่ใดๆนะคะสำหรับรถคันนี้นี่เลย เบาะยังสวยๆแบบนี้นะคะ เงาวับเลย เบาะกว้างนั่งสบายนะคะ อันนี้ให้ชมในส่วนของเกียร์ค่ะ พวงมาลัย อ่า เดี๋ยวหนูจะพาชมไมล์นะ นี่เลยนะคะ เก้าสิบเจ็ด ชั่วโมงการทำงานเท่านั้นค่ะ หลังคามีนะคะ เดี๋ยวหลังคากำลังสั่งมาเนาะ กำลังสั่งมาติดตั้งนะคะ คันนี้ได้โครงกันอ้อยด้วยนะ ได้โครงกันอ้อยด้วยนะคะ พอดีว่ายังไม่ได้ติดเนาะประมาณนี้นะคะ ให้ชมระบบ พี โอ ไฮดรอลิกด้านหลังนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย ยกขึ้นลง smooth เลยนะคะ คนที่ชอบความรวดเร็วนะคะ ไม่หัวร้อนแน่นอนค่ะ ให้ชมนะคะ โรตารี่ตาช้างค่ะ สยามคูโบต้าเนาะ นี่นะคะ อาร์ เอ็กซ์ แปดห้า บี ค่ะ เป็นชื่อรุ่นนะคะ สวยค่ะ เอาไปใช้งานได้เลยไม่มีปัญหานะคะ ถ้าท่านใดกำลังมองหารถรุ่นนี้เนาะกำลังจะไปซื้อคันใหม่นะคะ ออกใหม่จากโชว์รูมลองรับคันนี้ไว้พิจารณาหน่อยๆนะ นี่นะคะ สวยๆเลย ยี่สิบสี่ แรงม้าตัว S ตัวท็อปนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 แปด หก นะคะ ย้ำค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 แปด หก เดี๋ยวหนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ รายละเอียดต่างๆ ไว้ใต้คลิปเนาะถ้าท่านใดอยากได้รูปคลิปวิดีโอเพิ่มเติมสามารถทักมาขอกันได้นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทักมาพูดคุยต่อรองราคากันได้นะ ประมาณนี้นะคะ อ่า ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เดี๋ยวจะขอจบคลิปการรีวิวไว้ประมาณนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะนี่เลยค่ะ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ